ทุกคนพร้อมนะคะ
นี่ไง มาแล้ว
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยสิคะหลังจากที่หลังจากที่ห่างหายกับงานคู่ไปนานนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตื่น
โกโก้ค่ะจำกันได้หรือเปล่า
เอกกี้ค่ะทุกคนยังจำได้นะคะวันนี้วันนี้เป็นวันเอ่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ยี่สิบป่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบนะคะวันนี้เราจะไปฉลองวาเลนไทน์วาเลนไทน์กันนะคะแต่ไม่รู้
วาเลนไทน์ปีนี้จ้ะ
จะไปที่ไหนโกโก้รู้เลยว่าไปไหนเนี่ย
วันนี้เราจะไปกันที่ทับลานปราจีนบุรีเจ้า
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถกันนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าวันนี้ทริปวาเลนไทน์ไปกันกี่คน
จะไปเที่ยวไหนกันบ้างไม่รู้
ก็ ค่ะไปดูกันนะคะไปค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราได้มาเปลี่ยนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราจะไปทับลานกันแต่เรายังไม่รู้ว่าไปที่ไหนนั่นแน่ แต่สิ่งที่ perfect ที่สุดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่ วันนี้เรามีคนขับรถ วี ไอ พี ค่ะ คนขับรถ วี ไอ พี ของเรานะคะ กับ ดีเจ ดีเจเพิ่งตื่นนะคะ
ดีเจทำกล้อง
ดีเจทำกล้องหายด้วยค่ะ ดีเจทำกล้องหายตอนนี้กำลังหงุดหงิดกับการแจ้งความอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทุกคนไปกันที่ทับลาน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ เราจะไปที่ไหนกันนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เรานะคะขับรถมานะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเราเป็นเขาใหญ่นะคะ และฝั่งทางขวามือของเราเป็นตาพระยานะคะ เราเข้ามาในเขตที่เป็น เอ่อภูเขา น้องแพรรู้สึกเย็นขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่า เพราะว่าอยู่ในรถค่ะ
เอา ได้แล้ว
เขาพูดว่าอะไร
แล้วโกโก้เย็นไหม เย็นไหมโกโก้ยังเย็นครูอรวรรณนะคะเย็นไหมคะ
ยังอะค่ะ ตอนนี้บ่ายอยู่เลย
ฉันคิดไปเองคนเดียวเหรอว่ามันเย็นเนี่ยตายแล้ว
คันนี้เหรอ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะมีรถมารับเรียบร้อยนะคะกำลังที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่าเรามาพักกันที่ไหนกันนะคะ ไปติดตามกันค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลัง survey เรื่องชุดอยู่ค่ะชุดชุด <laughs> อันนั้นแน่ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ที่ไหนคะเนี่ย จำได้ไหมคะ
เวโรนา something
เวโรนาอะไรนะ
ไม่รู้อะ
<laughs> โรงแรมอะไรนะ
อืม
เวโรนาทับลาน
เวโรน่าทับลาน
ค่ะ
ตอนนี้เราได้เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรา สี่ ห้อง
หวยเลขที่ออกก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ห้า
อ่ะแล้วห้องนี้ได้ห้องอะไรคะ
มันดูยังไงเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งออกมา
หนึ่งสี่ศูนย์สี่
หนึ่งสี่ศูนย์สี่เขาบอกว่าอยู่ใกล้กันนะคะ เราก็วันนี้จะรู้สึกกันขยักขย่อนนิดนึงค่ะคนมันเยอะ เมื่อกี้เราเจอมนุษย์ แซงคิวด้วยนะคะดิฉันก็เหวี่ยงไปนิดนึงค่ะ
ลาโก้เหรอ ลาโก้เหรอเดี๋ยวเจอ
<laughs> คุณป้าคุณป้า
เดี๋ยวเจอนะ
นี่คือจุดจุดเช็คอินนะคะตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถกอล์ฟนะคะ กุญแจเก็บไว้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ โอ้ my god ไปค่ะ เราก็จะไป ข้างหลังค่ะข้างหลัง <laughs>
สำหรับที่นี่คือที่ถ่ายรูปจะบอกว่า
สุดปัง
เยอะมาก
มาก
นี่พร้อมกับการนำชุดมาเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอ
ดูสิ ห้องพักนี่
เอาชุดมาถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วทั้งวี่ทั้งวันถ่ายรูปอย่างเดียว
เดี๋ยวกลับไปถึงห้องเดี๋ยวเราก็คงจะแบบว่าเอาของโยนแล้วก็หาชุดมาถ่ายรูปที่นี่เอาน้องหมามาได้นะคะ
เราสามารถทำได้
ขอบอกเลยว่าเอามาได้นะคะ ที่เวโรนาทับลาน อะไรคะ ที่นี่ใช่ไหมที่น้ำท่วมอ่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมอ๋อที่นี่ค่ะที่น้ำท่วม แต่วันนี้เรามาคงไม่ท่วม
เนี่ยเดี๋ยวปกติเดี๋ยวก็ท่วมอีกแล้วเนี่ยแป๊บนึงเย็นๆเดี๋ยวก็ท่วมเหมือนกันปกติ
ปกติ เราจะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้นะ
ด้านนั้นใช่ไหมทีนี้สระว่ายน้ำเนี่ยชุดถ้าเกิดมันใส่ชุดยังไงได้เราไม่รู้ไงไม่ได้เตรียมมา เราต้องไปเช่าชุดหรือยังไง
อ่ารถสามารถใส่ชุดธรรมดา
เกงขาสั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมโอเคนะคะไปค่ะ
ห้องไหนนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมารีวิวห้องพัก หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะคะ สี่ศูนย์สี่ด้านนี้นะคะ
อันนี้หนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับ
อันนั้นหนึ่งสี่ศูนย์ห้านะคะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องพักกันค่ะ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเข้าไปรีวิวห้องพักห้องพัก นะคะ <laughs> ห้องพระ
จะมีเป็นคูปองเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะเราได้เลขที่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าอยู่ชั้นสองนะคะเปิดเข้าไปปุ๊บอ่าเสียบค่ะ
ว้าว โอ๊ยประตู
<laughs> เสียบเลยนะคะ
ดีมาก
ดีมากเลยค่ะเสียบปุ๊บเปิดไฟ
ว่าห้องดีจัง
ห้องดีมากเลยทุกคนเปิดเข้ามาห้องอย่าเพิ่งกระเป๋าเราอยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราค่อยค่อยเข้ามาเดี๋ยวเรารีวิวก่อนอ่ะคุณโกโก้พาดู เปิดดูในส่วนของ
อันดับแรกของโรงแรมหรือว่าการไปสถานที่ต่างๆก็คือห้องน้ำเราจะรู้ถ้าห้องน้ำผ่านทุกอย่างคือผ่าน
ห้องน้ำ ค่ะไปดูห้องน้ำกัน
ว้า
โอ้ my god accessory มีทุกอย่างเลย
วโอเค แต่เหนือสิ่งอื่นใดมีแก้วน้ำเอาไว้ให้ในห้องน้ำที่เราสามารถตักน้ำทานได้เนาะ
<laughs> ไม่ควรหรือเปล่าคะ
งงชอบเอาแก้วน้ำมาไว้ในห้องน้ำ
เออแต่เก้าอี้สวยมากเลยอะ
เก้าอี้ดูแพง
เราดูเราลองดูมินิบาร์สิเนี่ยด้านในตู้เย็นมีอะไรให้ทานบ้าง เขามีอะไรไหม
น้ำเปล่าหนึ่ง
น้ำเปล่าหนึ่งนะฮะแล้วก็มี coffee นะฮะที่เป็นทรี
อันนี้ก็จะเป็นผ้าต่างๆชุดเอยร่ม
ชุดคลุมเอ่ยล่มเอ่ยนะฮะ
ไม้แขวนทรงไม้แขวนเสื้อแต่อู้เตียง
อ้าว เตียง
สองเอาจริงๆนอนได้สี่ถึงห้าคนนะเอาจริง เอาจริงห้องนี้นอนได้สี่คน
ก็เดินสี่คน อ่ะเราไปเปิดม่านดูสิ
เราเปิดเราเปิดทำไมห้อง
เออไม่รู้ก็เขาบอกห้องสองคน
เรา
คือมันสงสัยเขาเป็นเขาเป็นอัปเกรดให้เราอะค่ะ
สี่ ก็จะมีเป็นโปรโมชั่น
นี่คือวิวนะคะที่เราได้เป็นวิวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูห้อง ที่โรงแรมนะคะก็จะมี เป็นโซนในส่วนของร้านอาหารก็สามารถที่จะมาทานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนร้านอาหารกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกรดห้องให้เราแน่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นเตียงคู่สี่อ่ะ
อืม แปลว่านี่มันสำหรับสี่นะเนี่ย
<laughs> สี่คนใช่
เออใช่เนาะ
<laughs> คือนอนได้สี่คนเลยอ่ะ
เออใช่มันกว้างมากเลย
โอเค เดี๋ยวเราแต่งแต่งตัวกันนะคะ
เพิ่งดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ ไป
อันนี้เรายังไม่ได้แต่งตัวกันมา
<laughs> ยังค่ะยัง ขอสักสิบนาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทะเลสาบ แต่พี่แพรบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ น้องแพร คลองขุดเหรอ น้ำผุด น้ำผุด บ่อน้ำน้องแพรบอกบ่อน้ำไม่ใช่ทะเลสาบ บ่อน้ำผุด คุณโกโก้คะ เสียดายที่เราไม่ได้ห้องฝั่งนี้เนาะ และอาจจะจองไม่ทันเขาไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร
เอ้า
นั่นไง นั่นไง ทำไมเป็นคนโกหกหนูอย่างนี้ แกล้งสุดพลัง นั่นไง คนที่แกล้งเราสุดพลังแหมเงียบกิ๊บนะ บอกไม่มาไม่มา ดูดิ อาจารย์นี่คุณอาหนูค่ะนี่น้องสาวเนี่ยอาจารย์สุเนี่ยค่ะ นี่คนแกงคนแกงเราอยู่นี่ อาจารย์อยู่ฝั่งนี้เหรอ อืม โอเค อืมโทรใส่หนู คือทุกคนคะนี่นะคะ ออกมาก็ เป็นโซนนี้ อ๋อ นั่นไงเขาบอกว่าเราสามารถเดินออกไปทานพวกชาบูอะไรแบบนั้นได้ มันเป็นของโรงแรม แต่นี้เป็นอาหารโรงแรม
น้ำเขียวมาก
น้ำสะอาดนะเนี่ย
ดูแค่คอแสบ
ดูสิ อันนี้นะคะคืออาหารที่โรงแรมที่เราสั่งนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่คั่ว เยอะมาก ยังไม่จบแค่นั้น พี่แพรแกสั่งแพรกินได้เลยค่ะ สเต็กสเต็กอะไรอะหนู
ริบอาย
อายดูดิ แต่ว่า
สุกไป สุกไปนะ
สุกไปเหรอ
สุกไปเยอะเลย
ก็ยังพอมีหน่อยๆนะ แต่ว่ามันมันมันพีคตรงที่ผักมาเป็นสวนเลยค่ะ อันนี้ผักปลูกเองแน่เลย
ได้สวนมาได้มา
ใช่ ทุกทุกคนคะตอนนี้เรากำลังรอที่จะไป ชมเป็น ฟาร์มดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของวิลล่าที่ เป็นแนวคาวบอยนะคะ คาดว่าอันนี้แหละมั้งที่เขาบอกว่าหมามานอนได้อะ เอาละค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะป้าเอกกี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวนะคะที่เวโรนาทับลานนะคะปราจีนนะคะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็มาในธีมชุดสีขาวนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดูวิวสวยงามที่ทุ่งดอกไม้ของรีสอร์ทกันเลยนะคะไปดูกันเร็ว
สดใสวะ
และตอนนี้นะคะทุกคนคะเอกกี้ก็กำลังที่จะไปเที่ยวที่ฟาร์มอะไรคะ
เป็นสวนดอกไม้ซึ่งเหมาะกับคนวัยใสแล้วก็แบ๊วๆอย่างเรา
ใช่ค่ะวันนี้มาในธีมเจ้าสาวนะคะวันนี้มาในธีม
เจ้าสาวหนึ่งแล้วบทนางตลกหนึ่ง
<laughs> ก็คือไม่รู้ว่าจะโดนงัวขวิดหรือจะโดนม้าดีดนะคะทุกคน
เป็นสไตล์สไตล์การแต่งตัวแบบใหม่ตอนนี้กำลังมาจริง
ใช่ ก็คือก็คือมันเป็นสไตล์ค่ะก็จะต้องพุ้งพริ้งกระดิ่งแมวนิดนึง เราจะไม่ยอม
เราเราจะไม่มองถึงเพศหรือว่าอะไรทั้งนั้นเราจะมอ่งว่าถ้าเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โอเค
ใช ค่ะ
number one คือโอเคเทสวัยรุ่นนะน้องนะ
ก็เทไหม <laughs> นะน้องใช่ไหมน้องเทวัยรุ่นโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทุ่งดอกไม้นะคะว่ามันเป็นดอกอะไรนะคะแล้วก็การถ่ายภาพของเราวันนี้กับ Wonder Bee on Top กับเอกกี้หนีย่าเที่ยวค่ะอ๋อตายแล้วโกโก้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยทุ่งอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งกุหลาบร้องไห้ใช่
แหม
ใช่
ไม่ใช่อะไรอีกทีนึง
อยู่กันที่ทุ่ง เวอร์บีนาซึ่งเป็นดอกไม้ที่จะบอกว่า
ว่า
สวยเออ
โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูที่ดอกไม้ที่ทุ่ง
เวอร์บีนา
เวอร์บีนานะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยห้ามเด็ดดอกไม้เด็ดขาดและไม่เดินข้ามนะคะไม่เหยียบแปลงดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไป ถ่ายรูป
ห้ามเด็ดแต่เราดึงเนาะ
<laughs> ถ่ายรูปและถ่ายคลิปในธีมวันนี้ เพื่อนเจ้าสาวนะคะ
ไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยเห็นสักที
<laughs> มีทะเบียนสมรสยัง เอาทะเบียนสมรสไปยัง โอเคค่ะไปกันค่ะนี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในสวนราอะไรวะ เวอร์บีนา ก็คือโอเคตอนนี้ ประมาณสี่ห้าโมงเย็นแต่แดดกำลังดีกำลังสวยก็บอกเลยว่า สวยนะเอาจริงๆดูดิได้ดูแล้วตึ๊ง ปังปะ รับบทนางปังหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นนะคะทุกๆคนค่ะ มาเจอนี่ค่ะ
เนี่ย
เน็ตไอดอลแห่งระยองนะคะ
อุ้ย
เป็นไงบ้างคะ
มาเจอกันได้ยังไงคะเนี่ยอุตส่าห์หนีมาถึง
อีก
ทับลาน
หนีมาถึงทับลาน
ติงโอเวอร์มากเลยสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะที่ทับลานคะวันนี้
โอเคค่ะวิวสวยมากค่ะเราต้องอดทนร้อนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะอวด
บอกเลยว่าสีปากเต็มมากวันนี้ไหนไหนอวดหน่อยสิ
ไม่อยากจะอวดนะคะ
อุ้ยตายแล้วถ่ายแอบถ่ายเหรอคะ
รูปน่ารักค่ะนี่ค่ะ
แอบถ่ายได้แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอบพระคุณมากนะคะที่แอบถ่ายรูปเราสองคนนะคะอาจารย์ขาโอเค
โอ้ อ้าวเพื่อนเพื่อนหนีแล้วค่ะไปก่อนนะคะทุกคน
ได้ค่ะขอขอขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะอาจารย์แล้วไว้เดินเจอกันตอนดินเนอร์แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ ทุกๆคนคะทางดีๆมีไม่เดินนะคะ มาทำอะไรเนี่ย
มีปูน
<laughs> เออคือเราก็จะมาอีกทุ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันปูนมันแห้งไง มันแข็งแล้ว
ดูเหมือนมันเปียก
เดี๋ยวเราจะไปทุ่งตรงนั้นนะคะ น่าจะเป็นดอกดาวกระจายเนี่ย สวยมากเลยนะคะเดินทางนี้ไป ไปกันนะคะ ทุกๆคนไปดูทุ่งดอกไม้กันนะคะ ที่รีสอร์ทมีทุ่งดอกไม้สวยงาม อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มให้ขี่ม้าเนี่ยค่ะ โอเค ไปจ้า
ใครชอบขี่ม้ามาได้เนาะ
มาเลยค่ะ
แต่เราไม่ถนัดเนาะ
และนี่นะคะทุกคนคือทุ่งดอกไม้ที่โรงแรมที่เรามาพักที่ทับลานนะคะ บอกเลยว่าเวลาที่เข้ามานะคะ เราจะเจอดอกไม้แบบหอมๆมีผึ้งบินแบบว่าสวยงามอากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกว่าดอกอะไรเหมือนดอกดาวกระจายบ้านเราเลยค่ะนะคะ บอกเลยว่ามันสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวให้ดู
ยังไงก็ทุกคนนะคะ อยากมาเที่ยวก็ที่นี่มาเที่ยวได้ทุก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 วันเลยค่ะ มาเที่ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูดอกไม้กันเลย นี่นะคะคือทุ่งดอกไม้อันสวยงามนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลย แล้วก็สีแดงต้องคู่กับสีขาวแบบเหนื่อยนะคะ <laughs> คือเหนื่อยและร้อนมากเลยตอนนี้ค่ะ
ถ่ายมาได้ครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวเราวันนี้จะวิ่งสักสิบกิโลนะคะ เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากลับจากการที่ไปถ่ายรูป ที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ
หมดพลังมาก
เราอยู่ที่ building ที่สิบสี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอิตาลีใช่ปะเดี๋ยวเราเดินทางนี้ไหมโอเค เดี๋ยวเราพากันไปดูพวกเกี่ยวกับทะเลสาบ เรือกอนโดล่านะคะ กอริลล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปกันมุมนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายรูปมุมนี้
อุ้ยอันนี้สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายกันมุมนี้ตอนเช้าๆนะคะ เป็นแบบ feel อิตาลีนะฮะ เวนิส นี่ค่ะ เรือกอและคนละสองร้อยห้าสิบบาท
แต่เรือรั่วนะ
เรือไม่น่าจะรั่วค่ะ
เรือรั่วมีน้ำอยู่ไหนเห็นอยู่
เหรอ มีเหรอ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเราไปวิ่งสักสิบกิโลนะคะ ทุกคนออกกำลังกายกันหน่อย ไปค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เพลียค่ะ feel แบบดิสนีย์อะ feel แบบเจ้าหญิงในปราสาทอะไรไม่รู้
และตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ ได้เวลาไปทานอาหารค่ะ สระน้ำปิดสองทุ่ม ไปดินเนอร์ที่ห้องอาหารกันนะคะ ไปดูนะคะว่าวันนี้นะคะ เรามีดินเนอร์อาหารอะไรกันบ้างนะคะ ท่าทางว่าจะเป็นอาหารแบบชั้นเลิศนะฮะ อากาศเย็นเล็กน้อยแต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม เยอะมาก ขอบอก อันนี้นะคะเป็นอาหารดินเนอร์ที่จองไว้นะคะ ก็จะมีต้มอะไรนะ ต้มยำ ต้มยำใช่ปะ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ยำกุ้งกับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำผัดวุ้นเส้นยำวุ้นสิ้นนะคะ
ยำวุ้นเส้น
ก็เป็นหนึ่งเซตทานพออิ่มนะคะ ที่โรงเรียนที่โรงแรมเป็น อของแถมให้นะคะสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่าอีกเซตหนึ่งเราสั่งอะไรไปนะคะ อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเลือกเป็นสเต็กไก่กับข้าวผัดกระเทียมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะจะเป็นซุปข้าวโพด นะคะ ส่วนน้องแพรเลือกเป็นสปาเกตตี้กับ สเต็กหมูนะคะ ซุปข้าวโพดค่ะ โอเค ไปกินกันเลย
รักเธอ
อะไรนะ
ลาเวนเดอร์เขียวลาเวนเดอร์ฟ้า
ซินเดอเรลล่าเหรอ
เธอรักฉัน
เดี๋ยวเจะเดินไปนู่นเลยค่ะซินเดอเรลล่าอยู่บนนู้นนะคะ
รักเธอ
เดี๋ยวเรากำลังที่จะเดินไป ที่เซเว่นอีเลฟเว่นห้ามนั่ง ห้ามยืนหรือห้าม
ห้ามนั่ง
ไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เซเว่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการออกจาก โรงแรมนะคะ ว่าเขาออกยังไง อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะที่โรงแรมเราก็จะมาข้ามสะพาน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 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเข้าไปที่จุดนะคะ ปุ่ม Open แล้วก็จะเปิดนะคะ ไม่ตอนกลับไง ขากลับ ขากลับนะคะ เราจะต้องใส่ password นะฮะ
ถ้าเราปีน
กุญแจกุญแจห้องอยู่ที่หนูใช่ไหม
ถ้าเราปีน
ถ้าเราปีนเหรอ เขาก็จะมีกล้องวงจรปิดคอยจับเราไง ไป
แล้วฝั่งนี้คืออะไรร้านค้า
นู่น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  ลองสิ เร็ว
ลาเวนเดอร์เขียวลาเวนเดอร์ฟ้า
แอปเสียงทำไม
What?
เธอรักฉันลีดีรักเธอเรื่อยมา
และนี่ค่ะหอคอยของซินเดอเรลล่านะคะ หลังจากที่เราไปซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าโรงแรม สะพานข้ามโรงแรมก็จะมีการรักษาความปลอดภัยคือ คือจะต้องให้กดรหัสนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือ รั้วเตี้ยมาก อันนี้เราไม่รู้ว่า ถ้าเกิดจะข้ามไปโดยที่ไม่ต้องกดได้ไหม
อันนี้สวยนะ
เออ สวย สแกนนะคะ อ่า นี่นะคะ เข้าได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไปกัน วันนี้ไปพักผ่อนนะคะ ตอนนี้กลิ่นขี้ม้า <laughs> แรงมาถึงนี่เลยนะคะ ได้กลิ่นไหมคะขี้หมาอะไร ไหนไหนมาดูดิ แป๊บนึงเดี๋ยวขอโฟกัสก่อนอุ๊ยใครอ่ะ ตลก ดูดี ป่ะ สวัสดียามเช้าวันที่สองนะคะทุกคนที่ เวโรนาแอท ทับลานจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะตอนนี้ก็ เอกกี้ตื่นมาตอนเช้านะคะ ตื่นมากับผ้าคลุมไหล่ของอาเมสนะฮะ ดูดิ บรรยากาศ ที่พักของเรา หรูหราหมาเห่าไฮโซมากเลย เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะคะถ่ายรูป บรรยากาศดีกว่าค่ะ ที่นี่มีจักรยานให้ทุกคนขี่นะคะแต่ว่า เราตื่นมาจักรยานไม่มีแล้วเราก็เดินเอานะฮะ ขออนุญาตเดินเพื่อไปชมบรรยากาศของ ทุ่งดอกไม้ที่ยามเช้าแล้วก็มีหมอกเล็กน้อยไปค่ะทุกคนคะนี่คือทุ่งดอกไม้นะคะ ที่ ร้านคาเฟ่ที่โรงแรมนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะคะทุกคนนี่เรามาตอนช่วงเช้าคือช่วงเนี้ย จะไม่มีคนเลยนะ เรา มาได้ดีมากเลย The Verona at Tub Lan เนี่ยนะคะก็สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะก็ มาชมทุ่งดอกไม้ยามเช้ากับ เอกกี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม สวยอันนั้นก็เป็นภูเขา ดูสิพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยทุกคนดูสวยงามจ้ะ ทุกคนค่ะทุกคนที่เวโรนานะคะก็จะมีร้านกาแฟ อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ นะฮะก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่กลางทุ่งดอกไม้ที่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ก็ด้านหลังของเอกกี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะคะดอกไม้ก็ เอ่อ เป็นดอกไม้ที่มีสีสันที่สวยงามนะคะแล้วก็มีต้นไม้มีรู้สึกจะเป็นต้นยางใหญ่เนาะอยู่แถวด้านนี้ด้วยนะคะรอบๆเนี่ยมันจะแบบบรรยากาศมันสวยมากเหมาะสำหรับการพาครอบครัวหรือว่าพาคนรักนะคะมาเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติที่ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะก็ขับรถเพียงแค่ อ่าสามชั่วโมงโดยประมาณนะคะก็ถึงแล้วนะคะก็สามารถที่จะพามาเที่ยวกันได้นะคะตอนช่วงกลางวันก็อาจจะแบบว่าอากาศร้อนนิดนึงแต่ก็ เพื่อความสวยงามของการถ่ายรูปและปังก็มาเที่ยวได้นะคะทุกคนบอกว่าเลยว่าลองมากันนะคะที่นี่นะคะเวโรนาแอททับลานนะคะบอกเลยว่าสนุกสนานอย่างที่ทุกคนจะต้องมาดูกับป้าเอกกี้หนีย่าเที่ยวค่ะ ที่นี่นะคะเอาหมามาได้นะคะน่ารักมากเลยดูสิ แห <laughs> เขายืนอยู่บนนี้ด้วยนะจ๊ะ ดูก็ทำไหม ดูก็ทำหน้า อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยากให้ช่วยเหรออยากลงแล้วเหรอ เอะ นี่นะคะผู้โชคดีที่ได้รับ bicycle
มาอิฟจักรยานตั้งแต่เช้า
<laughs> เหมือนเหมือนสาวเจียงไฮ้เลยค่ะนิดนึงปั่นจักรยานคาดว่าเนี่ยรีบกลับเพราะหิวเชื่อเถอะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะครับปั่นจักรยานค่ะ ทุกคนคะนี่ก็จะเป็น เอ่อ บ้านที่เขาเอาไว้น่าจะเป็นพวก เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเอ่อเป็นพวกคาเฟ่หรือเป็นพวกสถานที่ขายสินค้าของโรงแรมนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเนาะไม่ค่อยมีเอกกี้ก็พาทุกคนมาเดินดูอันนี้จะเป็นห้องอาหารนะคะของโรงแรมที่สำหรับทานอาหารเช้าที่นี่มีสะพานที่เมื่อคืนเราเดินไป เซเว่นอีเลฟเว่นกันนะคะ ตรงนั้นมีการให้เช่าเรือคายักในการพายด้วยนะคะแต่เราไม่ได้เช่าเนาะเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลก็คงไม่ค่อยมีใครเช่าพายกันนะคะ อย่างน้ำที่เขาบอกเนี่ยนะคะก็คือเขาขุดเป็นสระเขาบอกเขาเขาดูดน้ำออกแล้วก็ใส่ปูนขาวลงไปนะคะ ใส่ปูนขาวลงไปนะคะทุกคน เพื่อให้น้ำมันสีเป็นเขียวมรกตสวยงามอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะที่ เวโรนาทับลานนะคะทุกคน บอกเลยว่าสวยงามอลังฉางมากเลยค่ะ ไปหาข้าวเช้ากินกันดีกว่า <laughs> และเช้านี้นะคะก็ตื่นกันแล้วค่ะ มีคนตื่นมาทานข้าวกันแล้วค่ะตื่นมาทานข้าวกี่โมงคะตอนนี้ เก้าโมงครึ่งค่ะ <laughs> อ่ามีคนยังปั่นจักรยานอยู่เลยนะคะทุกคน ไปทานข้าวเช้ากันค่ะ ทุกทุกคนค่ะตอนนี้มีเรามาทานอาหารเช้ากันนะคะที่นี่เขาต้องให้เราสวมถุงมือก่อนตักอาหารก็จะเป็นแนว อาหารทั่วไปนะคะ มีกาแฟ อยู่ด้านนู้นนะคะแล้วก็มีข้าวต้มนะคะ เป็นอาหารเช้าที่โรงแรม นะคะ หลังจากที่ทานอาหารมาเสร็จนะคะก็ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปกันนะคะทุกๆคน ชีวิตไม่มีอะไรนอกจากถ่ายรูปให้มันสวยงามค่ะ นี่ ถ่ายรู รูปกันอยู่นะคะ สวยงาม มากเลยนะจ๊ะ เออนะคะ number one test วัยรุ่น เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ของ ตึก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เรามาเที่ยวกันที่ชื่ออะไรนะ
What? What?
เวอร์ดีเวโรนา
เวลา <laughs> มาเที่ยวกันแล้วก็ยังจำกันชื่อกันไม่ได้เลยนะคะ ที่ทับลานนี่แหละสักแห่งหนึ่งนะคะ จนกลับแล้วค่ะนะคะ โอเค ทุกคนก็ได้เห็นนะคะที่นี่ก็จะมีสถานที่ให้อ่าวิ่งออกกำลังกายได้มี adventure มีสวนดอกไม้และมีอะไรอีก
มีสถานที่ถ่ายรูปหนึ่ง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด
แชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยหลังจากที่ไม่ได้กดกันมานาน
นานมากนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเอกกี้หนีย่าเที่ยวกันอีกนะคะ วันนี้ก็ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย